สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน กินข้าวกับอันปลาแดกบองอีกแล้วจ้ามื้อนี้กินข้าวกับปลาแดกบองอีกแล้วนะคะผักผักอันนี้แหละค่ะเม็ดไอ้ในหมากมี่ในบักมี่ดิบยายนงกับไปฟันมาวังหันมึงพี่น้องมีแต่ยางติดมืออยู่นี่ยางติดมือแล้วแกะในโอ้ยนี่ค่ะพี่น้องมึงยางกินเวลาเฮากินน่ะมันแซ่บแซ่บแต่เวลาเฮาผ่าเนาะค่ะเวลาเฮาผ่าเฮาไอ้นี่น่ะมันเหนียวยางติดมือใส่เอาถุงยางใส่มือแล้วก็มันบ่ถนัดมันบ่ถนัดเนาะพี่น้องเวลากินนี่แซ่บแซ่บพี่น้องเคยกินบ่คะไอ้ในบักมี่ดิบนี่ไหมคะเนี่ยยายนงแกะอันอันท่านแล้วอันนี้ดีดอกมึงเอาลักเอานี่ออกว่าท่านดีนี่ยายนงก็จะแช่น้ำมันเหนียวมันเหนียวติดมือนะคะเบิ่งว่าผ้าอันเสียดายนี่แบบนี้ค่ะในแบบเอเม็ดซ้ำนี่แหละค่ะเม็ดซ้ำนี่แหละแซ่บแซ่บนี่กินเต็มปากเต็มคำนี่คุยอันคุยกับปลาแดกบองนี่ไหมคะแบบซ้ำนี่เนาะคุยกับปลาแดกบองคุยกับปลาแดกบองกับป่นโอ้จะมันเข้ากันคักพี่น้องเอ้ยนี่เข้ากันคักในในหมักมี่ยายนงบ่ชอบต้มดอกต้มซุปเสร็จละเสร็จละถ้วยซุปกินโดนๆค่อยได้ซุปแต่ชอบกินสดๆจังซี่แหละค่ะชอบกินสดๆชอบกินดิบๆแบบนี้แหละในหมักมีสดในหมักมีดิบๆจังซี่แหละค่ะกินกับปลาแดกบองนัวค่ะโอ้ยพี่น้องเสียดายแต่ว่าแขวนี่ติเนาะแขวเฮาเฒ่าแล้วแขวก็บ่เต็มปากแต่ว่าแซ่บนี่ค่ะแล้วก็อันแช่น้ำแกะลักอันนี้ออกแกะลักมันออกเนาะจะเก็บเอาแต่แบบนี้แกะนี่ออกเราจะไปแช่น้ำอีกนี่ค่ะยายนงแกะได้ซ้ำนี่แหละซ้ำนี่ก็พอกินแล้วนี่แกะได้ซ้ำนี่มื้อนั้นก็ไว้กินมื้อหลังซ้ำนี่ก็พอกินแล้วนี่กินกับปลาแดกบองนั่นคนก็กินเมียงตาแว่นนี่ชอบเอานี่แหละค่ะกินเมียงว่าอันมักมีดิบเนี่ยแหละกินเมียงแซ่บหลายเพิ่นซั่น จะไอเอาในมันกินเมี่ยงเอาเอายอดเอายอดกินเมี่ยงก็ได้เด้อพี่น้องยอดบักมี่นี่กินเมี่ยงปลาแดกบองแซ่บหลายนี่ค่ะ ยายนงก็เลยมึงนี่เนี่ยในใหญ่ๆแบบนี้แหละใหญ่แบบนี้แหละมันแซ่บมันกำลังหวานไม่จะอันพามันพายากเนาะมันก็เลยเป็นแบบนี้มันบ่ค่อยมีในเนี่ยในนี่กับค่ะนี่นี่อันนี้บ่นี่ค่ะเม็ดใหญ่ๆจังสิเม็ดใหญ่ๆสิโอ้ยกินแล้วนัวกับปลาแดกบองเบิ่งมีแต่ยางเต็มมืออยู่นี่มีแต่ยางพี่น้องเอ้ยของแซ่บเนาะมันก็แกะยากแหละของมันแซ่บเอาไงมันก็บ่แซ่บเนาะของแซ่บมันก็เลยแกะยากยายนงก็แกะลักจังซี่ออกแกะลักออกแล้วก็เอาแช่น้ำไว้ยามแช่น้ำไว้จักคราวแล้วก็เอากินกับปลาแดกบองเห็นไหมคะพี่น้องส่ำนี้ก็อิ่มแล้วอ่ะไปกินมื้อหลังอีกจะเซ็ดมือแล้วค่ะพี่น้องยายนงจะล้างมือแล้วมันเหนียวเหนียวจิตมือตุยตุยอยู่กินบ่แซ่บต้องไปล้างมือให้มันส่วนสิล้างออกก็เสียก็เอาไปถูถูกับทรายถูมือถูถูกับทรายให้เหนียวเหนียวมันออกเนาะมันเป็นยางเป็นยางอ่ะยายนงเลยมาอันพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนว่าไอ้พี่น้องผู้ใดบ่ทันเคยกินไอ้ในหมากมี่สดๆดิบๆนี่ลองเบิ่งเด้อค่ะลองกินเบิ่งแซ่บแซ่บๆผู้ใดบ่ทันเคยลองลองเบิ่งเด้อพี่น้องอย่าสิกินแต่ซุปเบิ่งกินสดๆดิบๆเบิ่งอย่ากินแต่ซุปกินดิบๆแบบนี้กินกับเมี่ยงแซ่บหลายยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน